ไล่หนีเหรอ
เลี้ยวซ้ายไป
ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นแหลมแท่นบางแสน สวัสดีจ้า
อันนี้แหลมแท่นเหรอ
ใช่จ้า เนี่ย
เสียงเป็นเที่ยเลย
<laughs>
<laughs>
โรงแรมเยอะมากนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดถนนคนเดินบางแสนนะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ก็เป็นตลาดกลางคืนเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์ช่วงเย็นๆค่ำๆมืดๆเนี่ยมาได้เลย
อ๋อ อ๋อตอนแรกผมคิดว่าเปิดวันเสาร์วันเดียว
เปิดศุกร์กับเสาร์นะจ๊ะวันอาทิตย์ไม่ต้องมานะจ๊ะปิดจ้า ห้องพักเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้แถวนี้ก็น่าพักเนอะดูดิมันสว่างไสวดี
อืม แล้วมันเงียบอ่ะดูดิ
เออ
เออคนไม่พลุกพล่าน
นั่งชิลก็มีนะตรงนี้เยอะมาก ร่มเตียงผ้าใบเหมือนหาดตรงนู้นเลย แหลมแท่น ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่คนก็นิยมมากัน
อ๋อมีกั้นเออทำดีอ่ะ
อืม ฝนตกชุ่มฉ่ำ ถนนคนเดินก็อยู่ข้างหน้านะขับไปเรื่อยๆ อีกนิดนึง เอ๋ มีการก่อสร้างแล้วล้อมแสลมสีเขียวๆ
จอดที่เดิมมะ
ใช่ ปิดถนนอาทิตย์ที่เก้าพย
อ่า
เก้าพยก็เดือนหน้า มีการนี่ไง ทำอะไรกันอยู่ ล้อมแสลมก่อสร้างด้วย
จอดตรงนี้
อ๋อ
นี่ก็ได้ เออ
ที่จอดแล้วเดี๋ยวไปเดินตลาดกันอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นที่เราจอดรถอ่ะเดินมานิดเดียว โครงการท่าเทียบเรือแหลมแท่นเอ้ยสวย ก่อสร้างกำลังจะก่อสร้าง นี่เนาะ ถนนคนเดินบางแสน เข้าไปดูกันดีกว่า ไปค่ะ อุ้ยน่ากิน ซื้ออะไรกลับบ้านปะ
อุ้ย มันจะเละ
เออเนาะเรามามอไซค์ นี่ร้านดังนะ
อุ้ยกางเกงช้างเลย
ของขายเยอะ อืม เสื้อ เสื้อผ้า ของเยอะมากนะ ยาวไปนู่นเลยแล้วก็มีหลายซอย ตัวติดรองเท้าว่ะ ซื้อไปติดจะดีไหม เออ ของมือสองมือหนึ่งเยอะแยะมากมาย เออ สี่สิบบาท
ไม่ตาย จริงเหรอ ไม่หกสิบบาท ไม่สวยนะ
กระปุกออมสิน กล่อง ฝั่งฝั่งทางด้านนู้นของกินเยอะมากที่เราเคยมาเดินเนาะ คราวที่แล้วจุกไปเลย
กางเกงทะเลมันเจ็ดสิบเก้าเองนะไม่แพง
ที่มีใบอะสวย
อันนี้อันนี้อันนี้อยากได้ป่ะ
เป็นใบใบน่ะ
เนี่ยนะยาวๆ
เออ
โอ้ให้
หกต้นร้อยเองเหรอ
ใช่
ซื้อไปมันจะตายไหม
มันไม่น่าตาย มันก็อยู่ในถูก
มันไกลอ่ะฮะ
สวยอ่ะ ที่ไม่รถก็มีนะ
เดี๋ยวเราไปหาซื้อแถวๆใกล้ๆบ้าน วันนี้เราไม่เดินทุกซอยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปฝั่งของกินด้วย อืม มีดนตรีอีกแล้ว เฮ้ย เอ้ย น่ารัก สวยมากเลยมุมนี้ ไปทางนู้น อ๋อเฮ้ยของกิน เริ่มมาแล้วของกิน ซอยนี้เราไม่เดินเนาะ เราไปของกินเลย เรารีบ <laughs> โหลึกอยู่นะ
เฮ้ย ไข่ดาวน่ารักอะไข่ดาวจิ๋ว ไข่ม้วนก็อร่อยนะกิน
น่ากินหมดแหละมึงอะ <laughs> เสื้อยืด
อ่าใช่น่ากิน เสื้อยืด เฮ้ยลายนี้สวย
เนาะ
เราเปลี่ยนไปใส่ oversize มั้งไหม
เนาะ
เกงยีน อ่าประเทศไทยต้องใส่ oversize
ของเยอะอยู่ เยอะมากด้วยวิ เสื้อยืด สองร้อยบาท ถุงเท้า กระจุกกระจิก
นี่นี่มึงดูมึงดู ผ้าเช็ดหน้า
บ้าบอ หน้ามึงสิ หน้าห้านิ้ว หน้าอะไรมีห้านิ้ว
เออยี่สิบ
วิ เข้าโซนนี้แล้ว
อุ้ย กูก็อดใจไม่ไหวอีก
วิ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง โอ้โห
ทำไมมันมีสีฟ้า คืออะไร อะไรกับ
กล้วยเหรอ กล้วยกล้วยอยู่ข้างในแน่เลย ยัง
เข้าใจครับ
โซนนู้นเดินเร็วกว่าโซนของกินเดินช้า
ใช่
<laughs>
มึงไม่ใช่คนดีอ่ะ มึงเป็นคนกินเก่ง อันนี้อะไร เนี่ยอะไร นี่คือ
มันบด
สามอ่ะ ไม่ไหว
อืม
ก็ถือว่าฝนยังมีเมตตาอยู่
อุ้ย
โอ้ย
สีน้ำตาล น่ากิน
แล้วในร้านด้วยเหรอ นี่มาไม่กี่บาทเอง
เยอะมาก อืม
ไหลโอนแล้วนะ
<laughs>
ไม่มีใครเห็นใจกู
เฮ้ยนี่มันนี่มันนี่ดูที่นั่ง ซื้อของมานั่งกินตรงนี้ได้
เอ๊ะมานั่งตกปลา
เออ อ๋อ ตรงนู้นถึงจะมีโต๊ะนั่งเนาะตรงนี้เขาตกปลากัน
ไปดูดิไปดูริมนั้นดิ มันเหมือน
น่ากลัวมันมืดเนาะ อุ้ย นี่ไง ทะเลสีดำ
ก็ดำ
<laughs> ลุลาก็มา ไปไปต่อ
มองไม่เห็นใคร
<laughs> กลัวหรือไม่
อันนี้มันกอลัมแล้วไม่รู้ละ
อันนี้กลัวแล้ว อันนี้กลัวแล้ว อารมณ์เสีย ตัดออกน่าเกลียด <laughs> เสียหมด
ไหนก็ไป
เสียภาพพจน์หมด ยำ วิโรตีหอมมาก
ยำไหมคะ ไข่ม้วนไหมคะ
ดีนะเรา เรา เราสกัดดาวรุ่งไปแล้ว
ไส้กรอกชีส original ลองดูค่ะแวะดูก่อนได้นะ
สนใจไหม
มะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนจ้า
<laughs>
แต่ดู นี่ไงตรงโต๊ะจีน
เนาะ แม่ค้าขายเก่งน่าซื้อ
หมูย่างไหมจ้าดูก่อนได้จ้า
คราวที่แล้วเรากินหมู
ใช่ แล้วก็กินผัดนี่ด้วย ผัดมาม่า มาทะเลก็ต้องกินเล
ที่ มันเกี่ยวกันเหรอ
<laughs> โอ้ยเยอะจริงจัง อุ้ยขนมจีบ
ได้เลยนะคะสองมือแรกกันใหม่ๆด้านนี้เลยค่ะหกสิบบาท
ขนมครก
ปูจีบกุ้งอะไรนมครก นมเค้ก
เออ <laughs>
หานม
อุ้ยชินจัง เคสชินจังน่ารัก
นี่ไอโฟน
ใช่ อุ้ย อืม โอ้ยมีแต่ของน่ากิน ข้าวมันไก่
อืมข้าวมันไก่
จริงเหรอ โอ้ยฝั่งนี้ อื้อหือ น้ำลำไยสด ยำ ผัดขี้เมา บาร์บีคิว
ไม่ราคา
จะไปฝั่งไหนดี
เส้นหม่าล่าก็น่า
ไข่หมึกเหรอ ไข่หมึกยี่สิบบาท ทุกอย่างห้าสิบ อุ้ยไฟลุกเลยอ่ะ สเต็กเนื้อโคขุน
เฮ้ยนั่นมันสเต็กเหรอ
เป็นก้อนๆเลย อืม อุ้ย สีสี ขนมไทยแล้วบอกสิงคโปร์
ชื่อมันแล้ว
อุ้ยดุนเบลเลอร์ เออไปก่อน อืม คุณป้าขายข้าวกล่องข้าวกะเพรา เฮ้ยถั่วต้ม เฮ้ยเขาที่เราซื้อหอยทอดเราเราจำได้ ไมโล ลูกชิ้น ขนมเบื้อง แมงกะพรุน
มันดูดีกว่าคราวที่เรามา
โอ้ย
ขายไม่น่า
คนเยอะจัง
ใช่คุณ มีถั่วไหม
ได้
เฮ้ย มีถั่วไหม
เออ
เฮ้ย
สนใจไง
ใจ
เอาป่ะ ถั่วกรุงเทพไม่มีขาย
เออ ไปไหนลูก
ถามเขาสิ
เอาไปก่อน
อืม โอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดองก็มี ทอดก็มี อะไรกันคะเนี่ย หันไม่ถูกแล้ว
อ๋อ อะไรไม่ถูก
หันไปหันมายำ
เนี่ยก็ดูเวียนหัวเนี่ย
เออกูก็เวียนหัวเนี่ย
ดูเวียนหัวใช่
นี่นะมีโต๊ะให้นั่ง
เดี๋ยวได้นะคะ
ดูสิ โอ้โต๊ะเต็มเลยตรงนี้ เยอะมาก นี่ไงซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ เหมือนเช่นเช่นเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย หุย ทะเลสีดำ
ดูลาก็มา
<laughs> ไปเถอะ
รออีกนิดนึงจะไม่ใช่ลุลาแล้ว
<laughs> หอมจัง เบอร์เกอร์
ได้นะครับเอาอะไรดีจ้า
โอ้ยหมู
เอามาเลือกมาชิมกันก่อนได้นะพี่ไหนดี
อ๋อ ข้าวผัด ไข่หมึก วิขนมเหนียวปิ้ง เหนียวปิ้งกับฮอทดอก วอฟเฟิลฮอทดอก เหนียวปิ้งด้วย ไปต่อ <laughs> ไข่หมึก
จะเอาดีไม่เอาดีว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครัวซอง
บอกว่าเราพรุ่งนี้เอาดีกว่า
ลูกชุบ
ลูกชุบ สิบลูกสามสิบ
กระพุน อะไรเอ่ยขาหมู หมูสะเต๊ะ อะไร คืออะไรอ่ะ ซาลาเปาทอดเหรอไอ้ <laughs> โอ้ ตรงนี้เพลงดังมาก ของขายก็เยอะมาก
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ร้านนี้ไงที่เราซื้อเขาวที่แล้ว
สู่ถนนคนเดินบางแสน
เออ
จำได้แล้ว
Walking Street ค่ะ
ผัดขี้เมา
ค่ำคืนวันศุกร์
น่ากิน
เออเสาร์ศุกร์ไหนนะเสาร์
วิเอแคร์
ตุลาคม
เดี๋ยวที่ไม่เอา
นะคะต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ไป survey มาแล้วก่อนขึ้นเวที
ไก่
ว่า
ย่าง
เหมือนเดิมเลยนะคะถึงอาจจะมีแบบว่ามีฝนเล็กน้อยใช่ใช่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะก็มีบางร้านก็กำลังกลับเข้ามาตั้งอยู่
ยังไงฮะ เออ เต็มที่นะช้อปปิ้งกันได้เต็มที่เลยเดินกันได้แบบเพลินๆ
ใช่
เอแคร์ยักษ์
สบายๆเลยนะคะมาถึงแล้วบอกขอเช็คอินกันด้วยถนนคนเดินบางแสนเปิดให้บริการแล้วแล้วก็ย้ำวันเปิดปิดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ทุกศุกร์และเสาร์ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้น
ใช่
เอากลับบ้านไหม
ไป
เมื่อกี้อาจจะหลงไปนิดนึง
เออก็คือด้วยความที่มันนานแล้ว
มาเท่าไหร่ยี่สิบบาทเอากลับบ้านไหม
เจอกัน ถึง
เอาไหม
เอออะตอนนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าพื้นอาจจะมีบางส่วนที่แบบแอ่งน้ำบ้างเปียก
ไม่เอาไง
ค่ะ
บ้างดังนั้นใครที่มากับผู้สูงวัยนะคะโปรดระมัดระวังทางต่างระดับแล้วก็พื้นลื่นด้วยก็แล้วกันเนาะ
แล้วแต่
ค่ะ
รวมถึงคนก็จะเยอะโปรดระมัดระวังทรัพย์สินข้าวของมีค่าหากมีปัญหาใดๆต้องการความช่วยเหลือติดต่อเต็นท์ด้านข้างเวที
ยำเกี๊ยวปลา
ค่ะ
อุ้ยน่ากิน
แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะมีเพลงเพราะๆให้ฟังบนเวทีด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
จะจับจ่ายแบบว่าซื้อของซื้อของกินมานั่งทางด้านซ้ายมือก็ได้แต่ข้างหน้าเวทีของเราตอนนี้ก็อาจจะแบบว่ามีเปียกๆเล็กน้อย
อุ้ยเคบับ กุยช่าย หมูกรอบ
ยืนได้เดี๋ยวว่ายืนดูอย่างนี้ได้ใช่
ยืนได้เนาะโยกโยกนะใช่ไหมคะ
ยืนดูได้ยืนดูได้อะไรได้แล้วก็รวมถึงพื้นที่นะเดินได้ถึงช่วงด้านหลังเลยนะคะมี
เออ ค่ะ
กะเพราหมูกรอบอีกแล้ว
ฟู้ดทรัคด้วย
ค่ะ
ทั้งของกินของซื้อของขายอุปโภคบริโภคเยอะแยะไปหมดเลยใครที่เล็งอะไรไว้โดยเฉพาะช่วงเทศกาลใดๆก็ตามที่กำลังจะมาถึงรีบซื้อรีบตุนเลยจ้ะเพราะว่าถ้าซื้อไม่ทันคืนนี้ปีศุกร์หน้าเลยนะจ๊ะ
ชิ้นทอดห้าบาท ขนมปังเวียดนาม
อ่าอย่างเดือนนี้ตุลาคมตอน
อืม
น่ากินเนาะ
สามสิบเอ็ดก็จะเป็นฮาโลวีนใช่ไหมคะคุณพี่เออ
มันสนุกสนานกันอยู่แล้วแน่นอนเลยเจนนี่ก็เลยคิดแล้วละมีในหัวในใจว่าเอ๊ะปีนี้แต่งอะไรดียังคิดไม่ค่อยออกแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะแต่ว่า
อุ้ย อะไรอ่ะ ลูกเบลเลอร์เลย
แต่ว่าก็คือคิดไว้
อ่าอาจจะ
เออ
อ๋อยังไม่ได้แต่งใช่ไหมคะ
เข้าไม่ได้
ยังค่ะแรงนะไม่ต้องขยี้พยายามผ่านไปแล้วด้วยเมื่อกี้แต่กลับมาขยี้อีกครั้งหนึ่งเนาะโอเคอะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะใครที่อยากจะติดตามว่า
ค่ะ
คนเยอะมาก
ถนนคนเดินบางแสนของเราเปิดให้บริการอะไรยังไงบ้างหรือว่ามีแจ้งวันนักขัตฤกษ์ใดๆเนี่ยเข้าไปดูที่เพจของเราเรามีเพจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ถนนคนเดินบางแสน bangsaen Walking Street นะคะอ่ะช่วงนี้ขอแยกประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งที่เลยแล้วกัน
บางแสน ค่ะ กับ The Park in Market นะคะก็จะเปิดให้บริการในวันพฤหัสเสาร์แล้วก็อาทิตย์เวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปแล้วก็อีกหนึ่งที่นะคะกับ
อืม ค่ะ
Eat in Park นะคะก็เปิดให้บริการในวันพุธเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเช่นเดียวกัน
สวยมาก
อยู่พื้นที่เดียวกันเลยไปง่ายๆหลังห้างแหลมทองที่จอดรถกว้างขวางสะดวก
นะคะ
ป่ะ
สบาย
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามได้ด้วยในส่วนของข่าวสารอัปเดตแล้วก็วันเปิดปิดต่างๆได้สามช่องทาง
ประมาณนี้ ถนนคนเดินบางแสน
ค่ะกับ Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ภายใต้ชื่อว่า
ลากันแถวนี้เลยเนาะ
The Park in Market ค่ะ
ขอบคุณทุกคนสวัสดี
จะฝากกดติดตามกดไลค์กดใจนะคะแล้วก็ช่วยกัน
บ๊ายบายค่ะ
อ่า
แชร์เยอะๆด้วย
ค่ะ
นะจ๊ะแล้วก็อ๋อเดี๋ยวจะมีนอกเหนือจากฮาโลวีนแล้วก็เดือนต่อๆไปก็จะมีลอยกระทงลอยกระไดมาอีก
อ่า และอีกแบบว่าก็สิ้นปีเป็นปีใหม่อะไรเอ่ยใช่ไหม
ถูกตอนนี้ต้องเธอจริงๆหาได้แล้วนะอยากจะล่าใจนะของซื้อของฝากของที่ระลึกจะเป็นสวัสดีปีใหม่คนนู้นคนนี้
เดี๋ยวทีเนี้ย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เราจะหัดกันแบบว่าหลายๆคนเราจองไว้ก่อนใช่
<laughs> เสียงหวานเชียว
ถูกนั่นแหละรีบเลยรีบกันแล้วตอนนี้ของใหม่ๆแล้วก็รีบได้ก่อนเพื่อนจับจองได้ก่อนด้วยใช่ไหมคนอื่นเนาะ
ไหม
แล้วก็อย่าลืมนะคะที่เราจับจองได้